เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ I want to drawing นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ โอ้โห ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยยันอโยธยากันเลยทีเดียวนะครับ เออ อโยธยามันมาก่อนสุโขทัยหรือเปล่าวะ ซึ่งรายการแรกเริ่มเดิมทีนั้น มันจะแบบว่าเราจะไปสุ่มวาดแฟน fan art ให้คนนั้นคนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เรากลับมาในรายการที่เรียกว่าเป็นรายการที่จะเปิดมิติใหม่ให้กับ
Comedy ครับ
I want to drawing มาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งเกมนั้นมีชื่อว่าทายซินี่อะไรนะครับ และกติกาการเล่นนะครับ เราจะสุ่มคนวาดมา หนึ่งคน และใน สาม คนที่เหลือก็จะต้องกันแย่งกันตอบคำถามนะครับ ตอบถูกแล้วก็จะได้คะแนน แต่ถ้าเกิดไม่ถูกแล้วก็จะพลาดไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครได้คะแนนสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับคนแรกที่ร่วมแจมของเราในวันนี้ก็จะเป็น Dragon Cat คนเดิมนะครับ แล้วก็
สวัสดีคนเดิมครับ
น้องหลามน้อยชื่ออะไรครับ
อืม ฟ้า
ชื่อฟ้าใช่ไหมครับ เสียงเบาจังเลย
อือฮึ
<laughs> เออ คนต่อไปก็เป็นแฟนของน้องฟ้านั่นเองของหลามน้อย มีเสียงไหมครับคนนี้ สวัสดีครับ สรุปเป็นใบ้นะครับคนนี้ <laughs> เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป นี่เลยครับ ตอนเริ่มมันก็จะขึ้นเป็นช้อยให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวเรา ทุกคนคิดว่าอะไรครับ การวาดของผมนั้นมันคือสุดยอดแห่งปรมาจารย์ว่ะ ผมบอกเลย
อะไรวะ พี่เอกฮาร์ล็อกเก้เหรอ
ผมบอกเลยมันคือการกระทำของช่างนะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะใช่ป่าวะ
บอกเลย
อ๋อ
นี่คือช่าง ช่างกำลังทำอะไรอยู่ อ่ะ
อ๋อ
ช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
เอาว่ะ เฮ้ย
สะกดถูกปะวะเนี่ย
คนใบ้ทำไมตอบถูกเลย โอ้โห มาละ
เอ้า
เอาละ
ช่างนี่ไม่โทรหรือไม่เอกวะ
ไม่โถมันก็ช้างนี่เพื่อน มาเติมมัสคาร่าซะหน่อยนึง <laughs> มัสคาร่าไม่มีคำว่าช่างนะครับ แต่คือมันเป็นการกระทำของช่างประเภทหนึ่ง
แม่งเอ้ย
ที่กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
น่ากลัว
เอาอ่ะ
เอ้า ตอบไม่ทัน
หมดเวลานะครับ คนที่ตอบถูกก็จะได้คะแนนเพิ่มมาอย่างนี้นะครับ คนที่ตอบช้าก็จะได้แค่เก้าคะแนน แต่คนที่ไม่ได้ก็คือ Dragon Cat นั่นเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย โจ๊กเกอร์เหรอ <laughs> มันคืออะไรวะ มันคือ
คิดไม่ดี กูคิดไม่ดี
อืม มองบนอ่ะ
เอ่อ
มองบนไปแล้วไม่ ไม่ถูกครับ นี่เลย การตอบเราก็จะตอบในไอ้นี่เลย
มันอะไรเอาไปตอบไม่ได้
เอ๊ะ
อะไรวะ
เอาเป็นว่าตอบเป็นโพนี่แล้วกัน
อ่ะ เอาอ่ะ <laughs> คะแนนอันดับหนึ่งคือใครอะครับ น้องๆก็ดูเอา ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
มามันต้องมี
โอ้โห พลาดไปแล้วครับ ใครเป็นคนวาดเนี่ย
ครีเอเตอร์
คุณพรีมนี่เอง
พริมิพรายโอ้เส้นตรงมาเลย
มา
ใช่ป่าวะใช่ป่ะ
โลซาวโลซาว อุ๊ย รู้ละ
ใช่
รู้เลยครับ เราจะตอบแบบไม่บอกใครนะครับ เฮ้ย เขาบอกว่าเกือบถูก เฮ้ย อะไรอ่ะ
ใช่
อ่า
What คืออะไรอ่ะ
มัน มันคือผลไม้เพื่อน
อ๋อ
มันคือผลไม้ นี่คือโคตรใบ้สุดๆเลย <laughs> มาครับ คะแนนที่เราตั้งกันไว้ใน stage นี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบ คะแนนนั่นเอง มาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ
เล่นแกให้หัวทิ่ม
แม่น้ำมาแล้ว
คลื่น
แม่น้ำมาแล้วจังหวะแบบนี้ ปลาโลมา
โอ้โหฉลามปะวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะแล้ววาดถูก
เอาว่ะ ผมบอกแล้วผมหัวครีเอทีฟ
เอา แค่โลมาเหรอแต่ใจจริงเราไม่ใช่ปลาอยู่
เอาว่ะ เอาไงดีวะเพื่อนๆ ผมว่าอันนี้น่าจะสื่อความหมายได้ดีที่สุดแล้วแหละ ผมอะนะคือคนที่ แต่ว่ามีความคิดสร้างสรรค์สุดๆเลยนะครัช
คิดแล้วกูเงียบอะถุงยางเหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห ไอหมอนี่ อะ อะไรอยู่ในห่อเนี้ย อะไรอยู่ในห่อขนมอันเนี้ย ต้องรู้แล้วแหละ โคตรง่ายเลย มันคือขนมอะไรอะ
เอ๊ะ
ใช่ป่าวะ
เอาอะ <laughs> มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง ตอบถูกไปแล้วหนึ่ง
ขนมอะไรวะ
เอาเลมันเป็นขนมอะไรอะ ใบ้ให้สุดๆเลยนะ คือเลเนี่ย มันคือขนมอะไรครับ
เอ้ย
เอ๊ะ
มันคือขนมอะไรนะ อะไรข้างในนะ อืม
เราพิมพ์ผิดเหรอ
เฮ้ยมันฟะอ๋อ
เอา เอา ยังไงดี เวลาจะหมดแล้วครับ สิบ เก้า แปด
เอ๊ะ
เจ็ด
อะไรวะ
หก
กูยอมกูยอม
ห้า
ตอบ
สี่
เขียนไม่ถูก
ถูกอ่ะ
กูยอมแล้ว
เรียบร้อย มันฝรั่งทอดยังไงเล่า
กู
โถ
โอ้โห
สะกดไม่เป็น
มาแล้ว มันคืออะไรวะ
ตัวเบิ่ม
อ่า
อย่าพึ่งตายใจไป
รู้ได้แบบไม่มีข้อกังขา
มันไม่ได้ มันไม่ได้มีแค่นี้จ้าเดี๋ยวก็รู้ใจเย็นๆคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ
ทำไมฉันตอบถูกล่ะครับ
นี่เลยนี่เลยมีควันขโมงด้วยโคตรน่าอร่อย
ฮะ เอ๊ะ
ยังไงดีนะ หลามน้อยคิดหนักแล้วครับจังหวะแบบนี้ <laughs> หลามน้อย
มันคืออะไร
เทไงวะรักแร้มันคืออะไรตับไตไส้พุง
เอ๊ะ
ดูแลกางเกงให้หนุ่มก็ดูสวยดี
เอาคะแนนไปเถอะ
เบิกยาก
เอา
<laughs>
ปลาหมึกย่าง
ต่อไปก็คือมิมิก็คือหลามน้อยนั่นเอง Baby Blue เราจะเรียกเขา Baby Blue นะครับ ใครที่มาอยู่กับผมเนี่ยไม่ได้ชื่อเล่นไปนะคือไม่ได้ถือว่ารู้จักกันจริง <laughs> เหมือนไอ้เจงก็เป็นเจซี่จังไปแล้วครับ อุ้ย อะไรวะ
ใช่ปะวะ
อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มับ เข้าให้มับเข้าให้
เอ้า ทำไม ไม่ถูกอ่ะ
<laughs> ใครวาดวะเนี่ย วาดโคตรสวยเลย เอ้ย โอ้โห ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะเลือกอัยการมัน มัน มัน มันยากเกินไปเนาะ เอาแบบโคตรง่ายเลยแล้วกันนะ
โคตรง่ายเริ่มจากไม่แน่ใจแล้วกู
ง่ายง่ายง่ายโคตรๆเลยแหละ ใครจะตอบได้เป็นอันดับแรกผมบอกเลย
อะไร
โอ้โห
ฮะ
นี่ขนาดการยังไม่มาเลยนะครับ
อะไร
อ่ะ ต้องรู้แล้วแหละ <laughs> รู้กันทุกคน รู้กันทุกคน
เอาจริงดิ
รู้กันทุกคน แต่ว่า ดูเหมือนการ <laughs> กลมๆแล้ว น่าจะเป็นปลาปลาปลา
What โอ้โห
โอ้โห
ดูหนูกันนะครับ สะกดถูกปะวะเนี่ย
อุ้ย
เอาชิดลืม
อ๋อ ไม่ใช่สอเสือครับ
เย้
อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่เฉยรู้แล้ว
น้ำมันเมาส์
รู้แล้ว รู้แล้ว ไม่มีไม้โทครับผม
ดูหนูกันนะครับ
ไม่มีไม้โทครับผม นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งในการฝึกทักษะในการพิมพ์ภาษาไทยของพวกเราใช่ไหม เออ บางที
กูเนี่ย
คำโน้นคำนี้เราอาจจะไม่รู้ว่า
เกลียดอะไรที่มีการัน
<laughs> พอเรามาพลิกแพลงได้ในหลายๆแบบเราก็จะได้จำได้ว่า เอ้ย ไอ้คำคำนี้มันเขียนอย่างนี้นี่ว่า เหมือนไอ้คำว่า
แย่
กระเพราอะไรอย่างเงี้ย ผัดไทยพวกเนี้ยที่เราเขียนผิดกันบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราได้มาเล่นแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นการฝึกทักษะได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ที่มาละ
พี่พี่เติมสีน้ำตาลให้มันด้วย
เป็นไง <laughs> เอาว่ะ
ประตู
ตอนนี้คุณพรีม คุณพรีมได้ทำการแซงคะแนนเราไปแล้วครับ โอ้โห มา เดี๋ยวเอาให้เข้าใจง่ายสุดเลย ใครตอบ
อนาคตเลย
ใครตอบได้ก่อนนะ เอาคะแนนไปเลย บอกให้ มึมๆนี่คือคลื่นนะครับ น้องๆ เอาว่ะมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห คนแรกเลยคุณพรีม สุดจะจัด
โอ้โห
มา ใครต่อ เฮ้ย เบบี้บลู ทำไมช้างี้ เออ
เออ
<laughs> ผลงานชิ้นเอกเป็นไง บอกแล้วเราเหมือนสายครีเอทีฟครับ
โอ้โหมาปุ๊บได้พอดีเลย
โอ้โห เหมือนคุณพรีมจะหลุดออกจากการแข่งขันไปเลยนะครับเฮ้ย
หอยแล้วอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ มัน มันคือข้อเดิมหรือเปล่า เอาไม่ใช่ว่ะ
โอ้โหกูรู้ละ
เฮ้ย ดู ดูดหอยหรือเปล่า
เอ้ย
กูด่ามึงบ่อยเขา
เอา เฮ้ย ทำไม
โอ้ยอันนี้ไม่สุดๆแล้วนะหอยที่บอกกับหลอดมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ก็หอยหลอดไง เอ้า พิมพ์ไปแล้วนี่
เออ
เฮ้ย พิมพ์ไปแล้วตะกี้นี่ทำไมไม่ถูกวะ เราเขียนหอยหลอกหรือเปล่า โอ้โห คำนี้ ผมไม่มีทางวาดแกงจืดแน่นอนครับ บอกเลย
เอา
จังหวะแบบนี้ครับ ผมบอกเลยแล้วว่า
อะไร
ทุกคนรู้
อะไรวะ
แฟนคลับรู้ แต่ไอ้เจ๋งไม่รู้ มันคือการกระทำของคนที่แบบว่า
เอ๊ะ
โอ้โหครับ
What
ยังไงก็ต้องรู้แหละครับ
ใช่ปะวะ
สีแดงนี่คือหน้า หน้าเขินนะครับ เพื่อนๆ ผมขอใบ้แบบสุดความสามารถกันเลยทีเดียวเชียว
ฮะ มันใช่เหรอ
เอาว่ะ มีคนถูกไปแล้ว
เอ้า กูนี่แหละ หาย
<laughs> เพื่อนผมถูกไปแล้ว มันคือสติกเกอร์ที่เราส่งให้สาวๆบ่อยๆนะครับ ที่อาเจ๋งน้อยส่งให้สาวๆบ่อยๆ แน่นอน ผมบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้าไม่ใช่เจ้า
ไม่ไม่ เจ้าไม่ใช่ข้า จะผวนกันทำไมวะ เอาว่ะ เฮ้ยมันต้องรู้แล้วแหละนี่คือผู้หญิงเขินแล้วเนี่ยผู้หญิงเขินแล้วรู้ดิหน้าแดงหน้า
เสียงในอนิเมะอะ ตอนตอนจูบมีน้ำลายด้วย
เอาว่ะมีคนถูกแล้วนี่คือ
ฮะ
นี่ก็บอกไปแล้วนะจูบ
ถ้าเป็นละครไทยนี่คือจะตาโตมากเลยแหละครับ ตาโตแล้วก็เขินไปด้วยเออถูกทุกคน
ปะโถ เอ้ย
โอ้โหนี่ตอบไปได้ไงเนี่ย
มาแล้วครับ
เนี่ยขนาดคุณดู
ไข่ลูกแรก
คุณอะไรวะ คุณนูยังรู้เลย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
มีลูกตามาแล้วสองจึ๊กจึ๊กมา จะมีอะไรเกิดขึ้นเอ้ยโอ้โหมีความว้าวบอกเลย
อ่า สลามเหรอว้าว
โหแต่แต่รูปน่ารักจริง
อะไร
<laughs> ดูจะวาดรู้เรื่องรู้เรื่องสุดในนี้แล้วมั้ง
อะไรวะ คืออะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยไม่ถูกด้วยเป็นคนขายของหรือเปล่าเป็นคนขายของหรือเปล่า
ให้ดิ เอ่อคืออะไรวะ
เฮ้ย อะไรวะอ๋อรู้แล้ว
เอ้า
เอ้าไม่ใช่เฮ้ย
รอเลยรอลิงวะ
นี่ไงถูกแล้ว เป็นไงทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ในหัวของตัวเองทั้งนั้น มาถึงคราวของคุณแล้วล่ะนะ
ไม่เอาของกินละ
โอ้โห
เอ่ออาปากอาปากหวอ
รู้แล้ว ผมบอกเลยด้วยสองร้อย ไอ คิว ของผมนั้น อุ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ตอบไม่ถูก เฮ้ย คุณพรีมโอ้โหคะแนนมาอย่างไวเป็นเราตามไม่ทันแล้วนะเนี่ย
เนี่ยใครเขาก็ตอบได้เนี่ยโคตรง่ายเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
วาดผมให้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามาแตก
อ้าว อย่าแซวหน้าม้าหนูพี่ลิซ่าหรือเปล่า <laughs> อะไรวะ ฝุ่นเข้าตากูพิมพ์ไปแล้วอ่ะแต่ไม่ถูก
เพิ่งตื่นมึงทำไงอ่ะ
อ่าโอ้ยโอ้โหกำลังโอ้โหจะพิมพ์ไปอยู่แล้ว
สะกดยังไงวะเนี่ย
อ่าฮะคำนี้คำเก่าเลย
เย้
อ๋อ
กูรู้แล้ว
เฮ้ย ไม่ถูกอันแสดงว่า
กูเคยทำกิน
เฮ้ยทำไมไม่ถูกวะ
ไม่ได้กินบ่อยดิ
กูทำกินบ่อยกูรู้ดี
เฮ้ย พุดดิ้ง
<laughs>
เป็น <coughs> ไงล่ะครับน้องๆคือพี่บอกว่านะสองร้อยไอคิว
เอาให้มันจบ
สองริวไอคอย
เอาให้มันจบ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
คือผมแบบว่า ไม่อยากจะขิงเลยว่าผม แม่ เอา
ติดกู
<laughs> มัวแต่ขิงไงคือผมไม่อยากให้เกมมันจบไวผมอยากให้ทุกคนนะครับได้วาดบ้างคือการเผื่อแผ่ในโลกใบนี้เราควรจะมีการแบ่งปันนะครับการเป็นมนุษย์ครับเราเกิดมาอยู่บนโลกเดียวกันเราควรจะมีการแบ่งปันนะครับหรือการแชร์เราควรจะอยู่รอดไปด้วยกันในโลกใบนี้นะครับ
คิดนะ เออ ปึ๊บ
ซาโฟหรือเปล่า
ยัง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 ไม่เสร็จ
ซาโฟแน่ๆเลย
อ่านี่ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เอ่อราดราดนี้ด้วย
อะไรวะ
ปึ๊บปึ๊บน้ำตกครับ
เออ
นี่
ลาด
น่ากินโคตร
ลาดหน้าเลย
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยรู้แล้ว
ไม่ใช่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  เป็นของกินขนมหวาน
ผมรู้ว่าอะไรแกงกะหรี่อ่ะมันเขียนไงวะ
ไม่ใช่ อีบ้าเลย
แกงกะหรี่ชัดๆอ่ะ
ไม่ขนาด นี่เหมือนแล้วนะเนี่ย โอ้โห โคตรง่าย
เฮ้ยไม่ถูก
ไม่ใช่
อะไรวะ
เออ
อาบังเขาขายนะครับเป็นของหวาน
อ๋อ รีโต
แค่เนี่ย
รีโตนั่นเอง โอ้โห
yes
มันคืออะไรอ่ะ
รีโตไง
ริโต้
ลีโต
หลามน้อย รีโต อบัง
ผวนผวนผวน
จริงเหรอ
อร่อยออก
อ๋อ ปรบมือให้กับเบบี้แวมไพร์ครับพ่อหนุ่มน้อย โอ้โห ที่หนึ่งมาเป็นผมนั่นเองนะครับ เก่งสุดในทีมอยู่แล้ว <laughs> อันดับสองก็เป็นดากอนแคสและอันดับสามก็คือหลามน้อยของเรานั่นเอง ซึ่ง
ทำไมกูได้แต่ของกินวะ
ถ้าเกิดคุณพรีไม่หลุดนะ คือชนะไปนานแล้วครับ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแจมกันในวันนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลามน้อยหรือว่าดากอนแคสแล้วก็คู่หวานใจของเขานั่นเองนะครับ หวานใจของหลามน้อยนะไม่ใช่หวานใจของดากอนแคส <laughs> นะขอบคุณที่คนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ Have a nice day see you around นะครับ บุยบุย